ก็ขอสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาดู เรื่องของเทอร์โบ ดีแมค เครื่อง ซี เจ เอ นะครับ เทอร์โบลูกนี้ มีปัญหากับ นี่ครับคือ ซี เจ เอ นะครับ เทอร์โบลูกนี้ น้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับ รั่วออกหน้านะครับ นี่ฝาหน้าครับ ฝาหน้าเทอร์โบ ก็มีปัญหากับ ไอ้นี่ครับ กระดุม นี่ครับ มีปัญหากับไอ้ ตัวกระดุม แหวนตัวหน้าครับผม เป็นกระดุมนี่ครับ แต่วันนี้ก็ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ เลยก็ทำการ อ่า นี่ครับ เปลี่ยนแหวนพวกนี้ก็พอครับ เพราะว่าชุดนี้ บูทหรือว่ากันหลุดในนี้ มันแน่นดีครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนครับ คือประหยัดได้กับลูกค้าครับ ถ้าเกิดต้องเปลี่ยนทั้งชุดนี้ก็ก็หลายตังค์ครับผม ก็ก่อนที่ เราจะประกอบเราก็ทำทำทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะเดี๋ยวต้องล้างให้สะอาด เพื่อจะได้ทากาวครับเดี๋ยวทากาว พวกนี้ครับคือต้องให้สะอาดเลยครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ คือต้องล้างให้สะอาด ดูว่ามีคราบหรือว่ามีต้องดูรูน้ำมันให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ก่อนที่ประกอบนะครับนะ